อ๋อ
อันนี้เป็นคุณพ่อดม คุณพ่ออุดมใช่ไหม
อุดม
คุณพ่ออุดมที่บริจาคที่ยี่สิบเจ็ดไร่ครึ่ง ให้สร้างวัดให้สร้างวัด คือตอนแรกให้เป็นสำนักสงฆ์ก่อน แล้วต่อไปให้เป็น ซึ่งตอนนี้คุณพ่อเองก็ยกไม้เองยกอะไรเองอ่าให้เป็น ให้สร้างให้เป็นวัด บริจาคที่ดินยี่สิบเจ็ดไร่ครึ่งเรามาขนไม้ด้วยตัวเอง
ก็ยกมาไว้นี่เรา
ขนไม้ด้วยตัวเอง
เนี่ยโยงมายกมาเกยไว้ที่ปูนเนี่ย พ่อแรงพ่อแรง
อ่า
พ่อแรงยกมาที่นี่หน่อย แต่เนี่ยนอกนอกเกยเกยไว้ที่ปูนเนี่ย เกยปูนร่องปูนย่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปลูกเสกต่อ เกยไว้นั่นน่ะ
คุณพ่ออุดมบริจาคที่ยี่สิบเจ็ดไร่ครึ่ง
เกยเกยเกยจะได้มีที่โล่งเกยไว้เลย จะได้โป่งๆโอ้ เกยไว้เกยทุ่งๆไว้
ยี่สิบเจ็ดคุณพ่ออุดมและคุณแม่ด็อกเตอร์ คุณแม่ด็อกเตอร์คุณแม่ด็อกเตอร์บริจาคที่ดินยี่สิบเจ็ดไร่ครึ่ง คุณแม่ด็อกเตอร์อดีตผู้อำนวยการ
เกยไว้นั่น